บ้านท่ามะโอ
โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านท่ามะโอนะครับ ก็อ่าวันนี้นี่คือ อันนี้คือกำลังทำอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้
กัวซากัวซา
กัวซานะครับ อันนี้นะครับคุณหมอนะครับ
เสีย
อืม
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วเนี่ยบวนบวนปวดแขนใช่ไหม
ครับ อืม อ่านี่เราก็มี
ปวดแขนครับขาชาครับ
ปวดแขน เออ
อาการเป็นไงบ้างนะครับ ขออีกรอบหนึ่ง
แขนแขนข้างนี้ยกไม่ขึ้นแล้วก็ขาซ้ายชาครับ
โอเคครับ
อืม
อืม แล้วไอ้สิ่งที่เป็นแดงๆนี่คือเป็นอะไรยังไงครับ
อ่าอันนี้ก็เลือด
อืม
เลือดที่มันเป็นเอ่อเป็นพิษที่ทำให้มีอาการปวด
ที่ทำให้เลือดมันไม่สามารถไหลเวียนได้ใช่ไหมครับ
แล้วก็ชา ใช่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 ครับ
อืม
ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ขูดให้มันระบายพิษออกมาหน่อย
อ่า
นะ
ไอสิ่งที่ขูดนี่เป็นยังไงนะครับขอ
อันนี้เรียกว่าไม้กัวซา
อ๋อเอาแป๊บนึงนะครับอ๋อไมโครซา
ไม้กัวซา อืม
โอเคครับ
แก้ปวด ยาแก้ปวดเนี่ยอันนี้ยาแก้ปวด
อืม อืมยาแก้ปวด <laughs> ใส่หลายขนาด นะฮะ
เห็นไหมนี่ มันมา
อืม
อันนี้นี่อะไรนะนี่
ต้องต้องถาม
ทำธุรกิจอ้อยหนักหรือเปล่า
อืมอันนี้เป็นเสียเสียธุรกิจอ้อยนะครับ
ปลูก ตัดอ้อยจนเสีย
อ่าสอบถามหน่อยครับมีความรู้สึกยังไงบ้างหลังตอนขณะที่โดนโคซานะครับ
อ้อย
โอ้โห สบายมากเลยอ่ะมันมันเบาขึ้นครับ
อ๋
รู้สึกเบาขึ้นครับ
อ รู้สึกเจ็บบ้างไหม
อ่ามันไม่เจ็บอะครับ
อ่า
แต่มันสบายขึ้น
โอเคนะฮะ อืม สิ่งที่เป็นแดงๆนี่ไม่ไม่ใช่ว่าโดนทุบตีมาจนเกิดรอยแดงนะครับ เป็นเป็นการขูดซึ่งไม่มีอ่าอาการเจ็บแต่อย่างใดนะฮะ ครับโอเคนี่กำลังเริ่มไปขูดที่ขานะครับ ขาที่มีอาการ เป็นขาข้างเจ้าปัญหานะครับ ตอนนี้ อืม อ๋อต้องแล้วเวลาโคซานี่ต้องใช้น้ำมันทาด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อแล้วใช้น้ำมันอะไรเอ่ย
ใช้น้ำมัน
มันเขียว
อ๋อน้ำมันเขียวโอเคอ่า present หน่อยน้ำมันเขียวนี่คือมาจากไหนยังไง
อืมน้ำมันเขียวน้ำมันเขียวตัว อ่า อันนี้เราก็ทำมาจากสมุนไพรพื้นบ้านเรานะครับ
อ่า
ทำมาจากไอ้พวกย่านางใบเตยเสลดพังพรตัวเมียอย่างเงี้ยนะก็มาผสมพิมเสนกระบูนเมนทอนอย่างเงี้ย
อืม อืม เออถ้าสนใจนี่
อันนี้ทำเองนะครับ
สนใจนี่ทำยังไงสนใจติดต่อที่ไหน
สน อ๋อสนใจก็ติดต่อที่เสียรัต
โอเคเสียรัตน์นะครับ อ่าเสียรัตน์
หมอขิง
ทิ้งเบอร์โทร
ศูนย์แปดห้าครับ
ครับ
สามสี่แปด เจ็ดเก้าเก้าหนึ่งครับ
โอเคครับอ่าต่อมาอืมกลิ่นหอม
ทาหัวร้อนถึงเมีย
<laughs> ว่ากลิ่นหอมนะเออกลิ่นหอมมากเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนแดดๆเราจะได้ใช้กัน
อ่าเดี๋ยวผสม
อืม โอเค นี่นะครับก็จะเป็นการขูดตรงขา อืม
ปวดตรงไหนโขดตรงนั้น
โอเค
อืม
แต่ขูดซีซัวไม่ได้นะครับจะต้องมีการเรียนมานะครับ
อ๋อแน่นอนครับ
ครับอ่าขูด
ทุกคนเรียนได้นะ
ครับนะถ้าสนใจเรียนนี่คือต้องติดต่อที่ใครครับ
อ๋อ
หมอขิงหมอ
ติดต่อที่หมอคิงเลยครับ
อ่าหมอขิงอ้าวหมอขิง
อ่าเข้าเข้าไปในช่อง YouTube นะครับช่องหมอขิงพึ่งตนเองนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็
อืม
อย่าลืมนะครับ กด
ไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอเคครับ
สอนสอนไว้หมดแล้วนะครับในช่องนั้น
อืม
ขูดแบบไหนขูดอย่างไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็ติดตามคลิปต่างๆได้
อืม โอเค เป็นคลิปที่น่าสนใจนะครับ อืม โอเค ไม่งั้นเราจะจากกันด้วยตรงนี้แล้วกันนะครับ
อ่าครับผม
โอเคครับ สวัสดีครับ อ่าหมอขิงบ๊ายบายหน่อย
ผมเคยคิดจะ แต่ไปดูคลิปของเขาแล้วเออเขาก็ดีนะเขาก็จัดไปด้วยอธิบายไปด้วยอย่างเงี้ย แต่เนื่องจากของเรา ทำมันเป็นการรักษากันไปเนี่ยกว่าจะเสร็จคลิปมันก็ <laughs> ขึ้น ไปครับ ขยับเข้ามา อ่าขานี้ วางไว้ที่เอว นี่ อ่ะฝั่งนี้ ขยับไหมโอเค ได้อยู่ อ่ะนอนคว่ำ คลายผ่อนคลายสบายสบายไม่ต้องเกร็ง เสร็จจากงานเราก็มาซ่อม อ้าปากนะพี่ นี่เป็น ช่างกล้องที่เข้าใจนะ เข้าใจซูมจุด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  <laughs> คนดู คนที่เขาจะเรียนเขาดูเข้าใจนะ วางมือจุดไหนจุดไหน เราไปใส่ตุ๊กตายิ้ม
ขายิ้มเลย โอ้โห
ลุกนั่ง ก็ได้ หันหน้ามาหันหน้ากลับไป หันหน้า หน้ากลับ ประสานที่คอหน้ามองตรง เยี่ยมมาก ปล่อย เท้า ตรงกลางแขนออก ก้มลงไปครับ หน้ามองตรง แบบสบายสบาย
สวัสดีครับ อันนี้ก็คือจะมา
อ่า
อ่าคล้ายๆว่าถาม เกี่ยวกับเรื่องว่าอ่าการนวดเป็นยังไงนะครับหลังจาก
อ่ากัวซาไปแล้วจัดกระดูกไปแล้วเป็นยังไงอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่ะเอาแต่ว่าก่อน เราถามตอนก่อนดีกว่า
โอเค
อ่ะก่อนพี่รัฐเป็นมีอาการไม่สบายอะไรก่อนที่จะกัวซาก่อนที่จะจัดกระดูกเลย
ครับก่อนก็คืออ่าอาการแขนข้างนี้ครับยกยกไม่ติดหูอะ
อ๋อแนบแนบหูไม่ได้นะ
แนบหูไม่ได้ครับ
อืมอืม
ปัจจุบันนี้ก็ได้แล้วเรียบร้อย
อืมอืม
ครับแล้วก็ ขาด้านนี้ชาไปทั้งเส้นเลย
อืม
ทั้งขา
เป็นเป็นอย่างนี้มานานยังครับ
ประมาณสองสามเดือนแล้ว
อืมสามเดือนแล้วอืม
ใช่ครับ ก็หลังจากนั้นแล้ว หลังจากที่หมอขิงทำให้ เดินดูมันเบาสบายเลยมันดีขึ้นนะครับ
อืม อ่ะตรงตรงแขนก็คือยกได้เหมือนเดิมละ
ยกได้ยกได้เหมือนเดิม
อ่ามีติดขัดอะไรนิดๆหน่อยๆไหม
ไม่มีครับ
โอ้หลุดเลยเนาะ
ใช่
แล้วก็ขาล่ะ
ขา รู้สึกร้อนขึ้น
อืม
ครับรู้สึกร้อนขึ้นครับ
เหมือนเป็นยังไงอารมณ์เหมือนคล้ายๆเลือดหมุนเวียนดีขึ้น
ใช่ประมาณนั้น
โอเคครับอืมอืม
อาจารย์ชาญหายแล้วเนาะ
ครับการชาดีขึ้น
ครับถ้า ถ้ายังไม่หายเราจะทะลวงให้ใหม่ไง
<laughs>
<laughs> ใส่ใหม่
โล่งครับโล่งเบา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 ตัว
ทำไม ถ้าไม่นานนะ ถ้าถ้ามันไม่นานอ่ะมันก็จะเร็วแต่ถ้าหากเรื้อรังนานเนี่ยจะต้องซ้ำสองซ้ำสามซ้ำสี่แต่ว่าแค่สองสามเดือนมันก็จะเร็ว
อืม อืม
มันก็จะฟื้นได้เร็วอย่างเงี้ยที่เหลือเราก็ควบคุมอาหารกินผักกินผลไม้มากๆอย่างเงี้ยครับลดเนื้อสัตว์เท่าที่เราทำได้
อืม
ไม่ยากไม่ลำบากไม่เครียดอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้อาการ ที่มันหายก็จะหายไปนานนี้
เยี่ยมตอนนี้เยี่ยมจริงๆครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับ
โอเค confirm ครับ
<laughs> อย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกด subscribe ด้วยครับ
อ่าช่องอะไรนะครับช่องเฟซ
และอย่ากดติดตาม ช่องหมอขิงพึ่งตนเองนะครับผม
โอเคครับได้ครับสวัสดีนะ
ครับ
คร
ครับ
สวัสดีคร
ับสวัสดีครัับสาธุนะครับ
บ